ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามา
100 ปีเกริกไกรร้อยรวมใจสำโรงเกียรติ ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน ผู้นำชุมชน ศิษย์เก่า และนักเรียนโรงเรียนบ้านสำโรงเกียรติ มีความยินดี ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพ ทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อการศึกษา เพื่อสร้างฐานแห่งปัญญาอันยั่งยืนให้แก่นักเรียน โรงเรียนบ้านสำโรงเกียรติ ซึ่งเป็นเยาวชนที่จะต้องเจริญเติบโตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติให้มีความมั่นคง ด้วยความรู้คู่คุณธรรมต่อไป รายได้จากการร่วมบุญในครั้งนี้นำไปพัฒนาห้องเรียนเป็นห้องเรียนคุณภาพทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สร้างอาคารเรียน พัฒนาและปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ ให้มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ปลอดภัย น่าดูน่าอยู่น่าเรียน กำหนดการทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา วันที่ 31 ธันวาคม ร่วมบุญณโรงเรียนบ้านสำโรงเกียรติ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษเวลา 7:19 นาทีถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ครูผู้ปกครองศิษย์เก่า และบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เวลา 7:49 นาทีตั้งองค์ผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา เวลา 9:49 นาทีพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาของชุมชน คณะครูและศิษย์เก่าแต่ละรุ่น เวลา 12:09 นาทีพบปะสังสรรค์ คณะศิษย์เก่าและผู้มีจิตศรัทธาร่วมรับประทานอาหาร โดยซุ้มอาหารจากชุมชนและผู้มีจิตศรัทธา ชมการแสดงจากนักเรียนและชุมชน จึงขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาด้วยใจอันปิติยินดี ท่ามกลางพิธีการอันเรียบง่ายแต่ยิ่งใหญ่ในศรัทธานี้โดยพร้อมเพรียงกัน